ในเมื่อเรารีโนเวทบ้านขายแถวโซนนนทบุรีทั้งทีก็ต้องพาไปหาร้านของกินเด็ดๆ แถวย่านนี้กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านพันฝันค่ะ อยู่บางบัวทองนนทบุรีร้านนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์คาเฟ่นะคะแล้วก็มีความเป็นสวนออร์แกนิกค่ะ ที่ทำให้แบบบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย แฟนก็ชวนพามาสวีทกัน สอง คนนะคะ บวกกับอีกหนึ่งคนในท้องน้อยๆค่ะอ่าร้านนี้นะคะเราเพิ่งมาครั้งแรกแต่เราถูกใจบรรยากาศมากๆเลย อยากจะเก็บไอเดียตรงเนี้ยค่ะ เอาไปทำแต่งบ้านให้ลูกค้าต่อนะคะ เข้ามานะคะในโซนของร้านคาเฟ่นะคะ ก็จะมีเอ่อพวกเค้กพวกกาแฟให้สั่งนะคะ แต่เราเลือกที่จะนั่งโซน outdoor ข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราชอบบรรยากาศริมน้ำค่ะ ยิ่งพอตอนเย็นนะคะหกโมงขึ้นไปเนี่ยจะมีแบบว่าเปิดไฟนะคะ จะยิ่งสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเพลงนะคะที่เขาติดเอาไว้ตามสวนต่างๆค่ะร่ม